สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันเช่นเคยนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหมนะครับผม มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยครับผม กองที่หนึ่งครับ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามครับผม ให้เวลาเลือกห้าวินาทีเช่นเคยครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ กับหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอืมอืมโอเคครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งครับผม กับหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหม ครับผม ผมว่านะ งานที่คุณทำตอนนี้ มัน มันค่อนข้าง ต้องใช้พลังเยอะเนาะ ผมคิดว่าก็ อืม เป็นภาระที่วางไม่ได้อยู่เหมือนกันสำหรับงานที่ เอ่อ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับผม เออ มันเป็นงานที่ดูค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยแบบว่า ต้องตัดสินใจเยอะ ต้องดูแลอย่างละเอียด เพราะว่าไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาด บางอย่างมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยเป็นดั่งใจเลย ในเนื้องาน อืม มันดูบางทีก็เหนื่อย บางทีเราก็รู้สึกแบบว่าท้อแท้เหมือนกัน แต่ผม ผมว่าคุณมีคนพูดคนคุยด้วย มีคนให้บ่น คนให้ปรึกษา คนให้ระบาย ถ้ามีความรู้สึกที่แบบเหนื่อย หรือความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายในงานนะครับผม แต่ถามว่ามันเป็นงานที่เนี่ยมันให้ผลลัพธ์คุณดีมากเลยนะ มันทำให้คุณมีชื่อเสียง มีโปรไฟล์ หรือแบบว่าในวงการเขาก็จะรู้จักกันดีว่าคุณเนี่ยมีฝีมือแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เออ มันเป็นงานที่สร้างชื่อให้คุณด้วยนะครับ อืม แล้วถามว่ามันมี มีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหม ตอบได้เลยนะครับว่ามีแน่นอนครับผม อื ทำเงินได้แน่นอนผมว่าที่คุณทำอยู่อ่ะเหนื่อยไม่เหนื่อยฟรีแน่คุณคุณจะเหนื่อยคุณจะเครียดคุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง balance หลายๆอย่างต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองต้องแบบว่าวางไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบคือมัน มัน มันทิ้งไม่ได้อะมันทิ้งไม่ได้ใช่ครับผม แต่ถามว่ามีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำไหมมีแน่นอนนะครับแล้วก็ โอ้ตัวเลขมันผมว่ามันมันเยอะเลยนะ มันรวยแบบรวยจริงๆเลยนะรวยได้เลยอ่ะโอ้มันดูอู้ฟู่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับอืมแม้ว่าเนื้องานมันจะดูเหนื่อยดูเครียดแต่ว่า เออผลลัพธ์ผลตอบแทนอ่ะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ใช่ครับแล้วคุณก็เป็นคนที่ ค่อนข้างวางแผนการใช้เงินแบบคุณเก็บเงิน เก็บเงินได้เลยนะจากตรงนี้ครับสร้างตัวสร้าง สร้างตัวสร้างฐานะได้จากงานงานที่คุณทำอยู่นี้เลยนะครับผมรูปแบบงานนี้เลยฮะเออ ใช่เลยผมว่ามัน เนี่ยมันมันเหนื่อยจริงแต่มันไม่เหนื่อยฟรีครับผมมันมีทั้ง skill ที่คุณเพิ่มขึ้นมีทั้ง ได้ทั้งชื่อเสียงได้โปรไฟล์แบบเนี้ยฮะเออมีคนรู้จัก รู้จักคุณจากงานจากผลงานของคุณนะฮะเออผลงานของคุณมันค่อนข้าง โดดเด่นนะฮะหรือว่า ถ้าเป็นคนที่ทำแบบค้าขายหรืออะไรแบบเนี้ยคือก็ค่อนข้างขึ้นชื่อเลยว่า ขายที่นี่ร้านนี้ถ้าเป็นขายอาหารก็คือเขาก็จะบอกต่อกันเลยว่าแบบดี ร้านอร่อยอะไรแบบเนี้ยฮะแต่ถ้าเป็นแบบคนที่ทำงานเป็นพนักงานอย่างเงี้ยครับก็จะรู้เลยว่างานนี้คนนี้พี่คนนี้น้องคนนี้ทำงานดีโปรไฟล์ดีไม่ผิดหวังอะไรแบบเนี้ยครับมีการบอกต่อกันนะ แล้วมันเลยทำให้ เหนื่อยจริงอยู่แต่ว่าก็คุณก็แอบมีคนบ่นได้คุยได้ปรึกษาได้มี มีคนให้คุณได้แบบ มีคนที่คุณไว้ใจได้เออพูดคุยได้ผ่อนคลายได้อยู่ครับผมมันก็พอจะผ่อนคลายได้ในในบางครั้งบางคราวที่คุณเหนื่อยจริงๆอืม ตอบได้เลยว่ามีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำแน่นอนเลยครับผม ตัวเลขตัวเลขค่อนข้างสูงแล้วคุณก็ วางแผนอดออมประหยัดคุณก็มุ่งมั่นที่จะเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวอยู่แล้วด้วยครับผม ครับผมมันดีมากเลยครับไม่เหนื่อยฟรีนะงานนี้ ครับผม โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหม เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับผมอืมผมว่างานที่คุณทำตอนนี้อ่ะมันดูเหมือนคุณต้องเอ่อ พูดคุยเยอะนะครับผมคุยเยอะประสานงานเยอะหลายคนหลายทีมมันก็ค่อนข้างปัญหามันก็ค่อนข้างมีให้แก้ตลอดเลยเออถามว่ามันก็ดูยุ่งไหมดูซับซ้อนไหมก็ใช่งานมันพัวพันกับหลายคนหลายส่วนอืมแล้วมันก็ต้องใช้แบบว่า skill หลายอย่างเลยแม้ว่าคุณบางทีบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบใจแต่คุณก็ เอ่อไม่ไม่ทำให้ตัวเองเสียเลยนะครับผม หมายถึงว่าคุณเก็บอาการอยู่อะคุณพอใจไม่พอใจคุณก็จะค่อนข้าง เก็บเก็บได้เก็บอยู่เออ บางอย่างก็ไม่ได้ถูกใจไม่ได้ชอบใจก็อึดอัดอยู่ที่จะที่จะต้องทำแบบนั้นแต่ว่าก็แต่คุณก็มีแนวคิดอะไรที่มันแบบคุณค่อนข้างคิดแปลกคิดไม่เหมือนใครนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางอย่างที่เออมันน่าจะเครียดแต่คุณก็พลิก พลิกอารมณ์พลิกความคิดทำให้คุณรู้สึกแบบเอออยู่ก็อยู่ได้ก็มันเป็นอย่างนี้แหละมัน มันต้องเป็นอย่างนั้นเองอะไรแบบเนี้ยครับคุณรู้สึกว่ามีมีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดกับกับงานหรือกับปัญหาที่มันยุ่งเหยิงอยู่แก้แก้ยังไม่หมดอะไรแบบเนี้ยครับคุณอยู่ได้นะแล้วคุณก็เป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ถ้าถ้าอะไรที่จะทำให้มัน พัฒนาได้ต่อยอดได้คุณก็จะทำคุณก็จะแก้คุณก็จะเดินเข้าไปหาโอกาสนั้นด้วยตัวเองเลยครับผมอืมแต่บางทีคุณก็จะอาจจะ ลืมลืมอะไรเล็กๆน้อยๆไปบ้างนะครับเพราะผมคิดว่างานของคุณมัน มันค่อนข้างแบบ ยุ่งเยอะอะยุ่งเยอะยุ่งเหยิงแล้วก็คุยกับหลายๆส่วนหลายๆคนเลยทำให้บางทีก็อาจจะลืม อะไรเล็กๆน้อยๆไปบ้างเหมือนกันครับผมแต่ถามว่ามีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหมโอ้ตอบได้เลยว่ามีครับผมมีแน่นอนคืองานนี้มัน คือถ้าคุณจะแบบ ทำแบบนี้ทำงานแบบนี้แนวนี้ไปตลอด เนี่ยคือคุณก็ทำได้แม้ว่ามันจะยุ่งเหยิงบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าคือมันมีตัวเลขที่ดึงดูดนะฮะเออคุณได้ ได้เงินที่เยอะนะผมว่ามันมีมันมี มันมีตัวเลขมันมีรายได้อะไรที่มันสวยอ่ะ อืม แล้ว แล้วงานแบบนี้ที่คุณทำอยู่นะมัน คุณเอาไป ต่อยอดเก็บแบบ เขาเรียกว่า เก็บหอมรอมริบได้เยอะสร้างครอบครัวถ้าคุณอยากจะสร้างครอบครัว เอ่อ ให้แบบว่ามีมีการเงินที่มั่นคงก็คือตอบได้เลยว่ามาจากงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับผม ใช่เลย สามารถรวยได้จากงานนี้ได้แน่นอนครับแล้วก็มันมันทำให้แบบ มันจะมีความมั่นคงทางการเงินน่ะครอบครัวก็จะไม่เดือดร้อนเพราะว่า เพราะว่าการเก็บหอมรอมริบจากงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เลยครับผม มันดูดีมากเนื้องานมันจะยุ่งเหยิงก็จริงอยู่แต่ว่าตัวเลข ออกมาเนี่ยคือมันมันทำให้เราแบบ เหมือน โล่งใจ เยียวยาด้วยเงินเออมีผลตอบแทนด้วยเงินที่ที่แบบเหมือนเห็นแล้วมันก็คุ้มค่าเหนื่อยอะไรแบบนี้ครับเออมันเป็นตัวเลขที่สูงนะมันมีรายได้ที่ ที่ที่แบบ ที่เป็นกอบเป็นกำอ่ะผมผมมองอย่างนั้นเลยนะเออแล้วมันสามารถทำให้คุณแบบเก็บเงินได้แบบรู้สึกแบบมั่นมั่นคงทางการเงินในระดับหนึ่งเลยนะคุณก็ไม่ได้รู้สึก เอ่อแบบ ไม่มีอะไรขนาดนั้นคุณไม่ได้ตึงขนาดนั้นแต่แต่งานเนี่ยมันมันทำให้คุณมี มีเงินสร้างครอบครัวได้มี เอ่อความมั่นคงทางครอบครัวได้เลยครับผม ร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ได้แน่นอนเลยครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับผม ครับผม ประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับหัวข้อที่ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหม ผมดู สถานการณ์การงานของคุณช่วงนี้อ่ะคุณกำลังแบบว่า ปลุกปั้นผลงานปลุกปั้นตัวเองเหมือนกำลังเพิ่งเริ่มต้นทำ บางคนบางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในวงการงานอะไรเงี้ยครับการงานที่ทำอยู่ตอนนี้หรือบางคนบางท่านได้รับการแบบ เหมือนโปรโมท ตำแหน่งหรืออะไรให้แบบนี้เลยกลายเป็นว่าต้องต้องเหมือนพิสูจน์ผลงานอะไรเงี้ยก็เลยกลายกำลังง่วนอยู่กับการสร้างผลงานให้ตัวเองหรือบางคนบางท่านไม่ได้ไม่ได้เป็นอ่าทำงาน ทำงานเป็นพนักงานเป็นเปิดร้านขายของหรืออะไรแบบนี้ครับกำลังมุ่งมั่นวางระบบหรือวาง เอ่อวางระบบวางรูปแบบจัดการการเงิน แบบแผนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจร้านค้าร้านอาหารของตัวเองแบบนี้อยู่อะครับกำลังเป็นแบบ กำลังวางให้เข้าระบบอะไรแบบนี้ฮะซึ่งตอนนี้มันก็จะรู้สึกว่า ว่าเหนื่อยว่าเครียดอยู่เหมือนกันเหนื่อยอยู่เครียดทิ้งทิ้งไปก็ไม่ได้แต่บางทีก็รู้สึกแบบเอ่อเป็นกังวลรู้สึกไม่สบายใจกลางคืนบางทีก็ยังคิดเรื่องงานเรื่องเงินอยู่เลยอะครับผมอืมผมรู้สึกว่า เป็นแบบนั้นนะแล้วก็แต่ว่าคุณเป็นคนมีธงมีเป้าหมาย ในใจว่าจะทำงานแล้วเราจะต้องเก็บเงิน แล้วเงินคุณก็จะต้องแบ่งเป็นแบบบางคนบางท่านก็จะแบ่งเงินเป็นสามส่วน เงินเก็บจริงๆเงินเอาไว้ใช้เงินเอาไว้ต่อยอดแบบเนี้ยคุณคุณมีแนวคิดประมาณนี้อยู่อะครับผมอืม เพราะว่าคุณ คุณจัดการเงินได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมคุณมีการ balance ใช้จ่ายเงินมีการคิดก่อนว่าอันไหนมัน มันควรจะจ่ายไหม อันไหนมันคุ้มราคามันคุ้มค่ากับเงินที่จะต้องจ่ายไปไหมแบบนี้ครับแล้วคุณก็มีเป้าหมายที่อยากจะสร้าง อยากจะสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงทั้งการเงิน ทั้ง เขาเรียกว่าการเงินการงานเนี่ยคุณอยากคุณอยากมีตรงนี้ใช่ครับผมแล้วถามว่าจะมีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ไหมอืมก็ตอบได้เลยนะครับผมว่ามีโอกาส แต่ว่ามันจะต้องใช้แรงตัวเองเยอะหน่อย จะต้องใช้แรงทำแรงไร้ ในช่วงต้นมากมากกว่ากองที่หนึ่งและกองที่สองครับผมอืม มัน มันก็เหมือนเพิ่งกำลัง เอ่อก่อร่างสร้างตัวกำลังผลิดอกออกผลมันก็เลยต้องใช้ระยะเวลาอยู่สักหน่อยเหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เอ่อ เหมือนแบบว่าไม่มีเลยนะครับคือคุณเป็นคนที่เป็นคน วางแผนการใช้เงินมีเงินเก็บอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือสิ่งที่คุณจะเอาไปต่อยอดเพิ่มเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นหรือ หรือแบบทำยังไงก็ได้ให้มีตัวเลขที่สูงขึ้น จะได้มีเงินเยอะๆจะได้แบบรู้สึกแบบ เอ่อ support ทางบ้านครอบครัวได้ดีอะไรแบบนี้ครับอืม ก็ตอบได้เลยนะครับว่ามีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่เช่นกันนะครับผม ครับผม ใช่แล้วคือคุณจัดจัดสรรจัดงานจัดการการเงินที่ดีแล้วแล้วงานเนี่ยมันคุณกำลัง ทุ่มเทกับงานอยู่แล้วมันจะได้ผลดี งานคุณจะถูกโปรโมท งานคุณจะถูกบอกต่อ เออ งานคุณจะทำให้คุณมี value มีชื่อเสียงกับตรงนี้ ซึ่งถ้าได้ตรงนั้นแล้วคุณจะเอาชื่อเสียงตรงนั้นไป ไปต่อยอดต่ออีกก็ก็ได้อีกเช่นกัน หรือบางคนบางท่านเป็นพนักงานเราได้รับการโปรโมทขึ้นไปเพราะทำผลงานได้ดีมาก ก็จะทำให้แบบเหมือนมีตัวเลขปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น มีโบนัสที่สูงขึ้น ไปต่อยอดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ มันทำให้ เก็บเงินได้เยอะ ร่ำรวยได้จากงานได้จริงๆ หรือถ้าบางคนทำค้าขายอยู่เนี่ยฮะก็ เหมือน มีคนบอกต่อ ร้านขายดีขึ้น ลูกค้าเข้าเยอะขึ้น แล้วก็เห็นกำไรมากขึ้นแบบนี้ครับผมมันมันมันได้มันได้เลยครับผมมันมันจะเป็นอย่างที่คุณตั้งใจเลย เพราะว่าคุณมีเป้าหมายคุณวางแผนดีแล้วคุณก็ทุ่มเทมาก ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามีโอกาสร่ำรวยจากงานที่ทำอยู่ แน่นอนครับผม ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ